สวัสดีครับ BBmac นะครับ ผมอานนท์นะครับ อยู่กับเจ้า Macbook Pro A หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับ เป็นปี สองพันสิบหก ตัวนี้มีปัญหานะครับ ยอดนิยมนะครับ คีย์บอร์ดเสียของเราเปลี่ยนเฉพาะคีย์บอร์ดได้ นะฮะ นี่ กดเบิ้ล นะครับ กดเบิ้ล กดไม่ลงนะครับ ทำงานยาก เดี๋ยวเราเปลี่ยนคีย์บอร์ดยกแผงเลยนะครับ ตัวนี้ก็จบภายในวันนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับคีย์บอร์ดเสีย กดไม่ลง คีย์บอร์ดโดนน้ำนะครับ ติดต่อเราได้ มา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ข้างในเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการแกะตัวนี้จะใช้เวลาหน่อยค่อนข้างยากนะครับ มา ที่สำคัญ ที่สำคัญเลย เราต้องมีใบ คิว ซี ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัว display Touch Bar ลำโพงซ้ายลำโพงขวานะครับ ไมโครโฟน เคาน์เตอร์ แบตเตอรี่เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ชาร์จ ระบบชาร์จ ระบบแคมเมราและเซนเซอร์ แล้วก็ปุ่ม backlight ต่างๆ ที่สำคัญตัวนี้จะมีปัญหาเพิ่มเติมก็คือ พอร์ตช่องซ้ายช่องแรกเนี่ยจะมีปัญหานะครับ เสียบไม่ลง นะครับ ตัวนี้จะมีปัญหาเลย แล้วก็ส่วนอื่นก็ปกติดี ก็จะ คิว ซี ให้ทุกอย่างว่าเครื่องของลูกค้าเป็นยังไงบ้างนะครับ หลัง ซ่อมก่อนซ่อมเป็นยังไงนะครับ สบายใจได้นะฮะ โอเคนะครับ ก็มาทำการแกะกันเลยนะครับสำหรับตัว Macbook Pro A หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนคีย์บอร์ดกัน นี่ บอกเลยว่าเปลี่ยนคีย์บอร์ดตัวนี้ก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างที่จะ นานเลยทีเดียว
Growing up in Cali, yeah, you know I love the weather. Limelight, hit 'em, and you know I handle pressure. I do what I want, so I'm never saying never. I get what I want, so they call me go-getter. Yeah, I know he does it good, but you know I do it better. So misunderstood, if she want it, then I let her. Everybody knows if I want her, then I get her. She gave me that look, yeah, she knows she thinks I'm clever. I don't think I do it good, no, I think I do it great. They would do it if they could, they can't do it, so they hate. Everybody wanna look, but nobody wanna play. Stealing eyes like a crook while I put it on display. I don't do it by the book, no, I do my own thing. That's why every single hook got 'em singing like me. And I ain't in any rush, cause I'm finally getting paid. Don't believe in any luck, I believe I'm self-made, yeah. Don't believe in any luck, I believe I'm self-made, yeah.
Yeah, let's go. Catch me at the top, sipping shots of Patron. I will never stop till the world is my home. I'm about to pop, everybody's gonna know. When the beat drops, they be yelling B-ho. Girls in crop tops, drop tops at our shows. Mini skirts rock, got us all like whoa. All the pretty ladies lined up front row. Driving me crazy, I just wanna take them home. Got it on lock, yeah, you could call me pro. Parties on the blocks, make sure the girls know. Now it's getting hot up in here, oh no. Think Nelly had it right, better take off all your clothes. Future's looking bright, now I'm finally in the zone. Three years of my life, I committed to the growth. Soldier boy, tell him number one ringtone. I'm the reason people texting, cause they blowing up your phone. I don't think I do it good, no, I think I do it great. They would do it if they could, they could.
โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการบูตนอกเข้ามาเพื่อจะ test ฟังก์ชันต่างๆ ตัวนี้เราก็มาลอง test เดี๋ยวผมไปเข้าในหน้าเว็บไซต์ของ BBmac นะครับ เพื่อจะ test ในส่วนของตัวคีย์บอร์ด เข้าเว็บไซต์เรานะครับ เพื่อจะไป test ฟังก์ชันของคีย์บอร์ดนะครับ ลูกค้าก็สามารถเข้าหน้านี้ได้เลยนะครับ เข้าไป test จอนะครับ test คีย์บอร์ดนี่ ในส่วนตรงนี้ก็เป็นในส่วนของ test dead pixel นะครับ test dead pixel นะ ตัวนี้อ่าสตาร์ทได้เลยว่าจอของลูกค้าเนี่ยอยู่ในพิกเซลปกติไหมนะครับ กดไปเรื่อยหน้าดำหน้าแดง หน้าเขียวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการ dead pixel แล้วก็จะ test ในส่วนคีย์บอร์ดได้นะครับ ก็เข้าที่ตรงนี้เฮ้ยนี่นี่ครับปึ๊บอ่า แล้วลองกดดูนะครับว่าคีย์บอร์ดทุกตัวเนี่ยที่เราทำการเปลี่ยนเนี่ยปกติไหมนะครับ Shift Control นะครับ Option Command Space Bar Op ฟัง Option นี่ฟังก์ชันขึ้นนะครับ จะเป็นตัวเป็นตัว เอฟ เอ็น อ่ะแล้วก็พวกฟังก์ชัน F ต่างๆ F หนึ่ง สอง สาม นะครับ ตัวนี้ก็กดได้ทุกอย่าง ปัญหาของลูกค้าของเครื่องนี้ก็คือเวลาเราพิมพ์งานไปเนี่ย มันจะกดยาก บางทีแล้วมันก็จะเบิ้ลเป็น สอง สาม ตัวอักษรนะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวสวิตช์ไม่เหมือนรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ที่มันปี ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ปี ยี่สิบ เนี่ยมันจะเป็นตัวลูกยางละ มันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหา โอเคนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนคีย์บอร์ดนี่ คีย์บอร์ด คีย์บอร์ด อ่านี่นะครับสำหรับการเปลี่ยนคีย์บอร์ดก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับคีย์บอร์ดเบิ้ลนะครับคีย์บอร์ดกดไม่ลงคีย์บอร์ดแข็งคีย์บอร์ดโดนน้ำหกใส่ หรืออุปกรณ์อื่นๆ มีปัญหาติดต่อ BBmac ได้ คลิปนี้ผมอานนท์และ BBmac Service กับเจ้า MacBook Pro A หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด ปี สองพันสิบหก นะครับลูกค้ามีปัญหาเกี่ยวกับเครื่อง Mac เครื่องเอ่อ iMac มีปัญหาสามารถทักเข้ามาได้ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ช่วยเรื่องของข้อมูลว่าอาการประมาณนี้เป็นอะไรนะครับ แล้วก็เรื่องของตัว part อะไรมีรอรับได้เลยไหมในกรณีลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถส่งมาก็ได้ หรือเดินทางมาก็ได้ นัดเวลาล่วงหน้าก็จะดำเนินการให้เลย คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ